สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาทอดปลาข่อพี่น้อง ทอดปลาข่อสิแกงส้ม ได้ปลาข่อมา ได้ปลาช่อนมา สิทอดแกงส้มพี่น้อง ไปซื้อของ ว่าสิไปเอาปลาดุก ไปเห็นปลาข่อก็อยากได้ปลาข่อ ก็เลยคิดอยากกินแกงส้ม ก็เลยทอดพี่น้อง มาเบิ่งทอดไว้กรอบๆพี่น้อง อันนี้ทอดบ่หมดดอกปลา ปลากิโลหนึ่งได้บักหลายพี่น้องเอ้ย ปลากิโลหนึ่งได้บักหลาย ก็เลยแบ่งมาทอด แบ่งมาทอดนี่พูดตัวหนึ่งหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกสองหาง กับเนื้อปลาอีก ส่วนกลางมันอีก เหลืออยู่อีกสี่ชิ้น ได้หลายอยู่พี่น้อง คุ้มอยู่ปลาถุงนี่ ปลากิโลนี่ 10 ยูโร เขาเฮ็ดให้เรียบร้อย เขาทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทอดกรอบๆพี่น้อง ทอดกรอบๆแล้วล่ะก็สิไปตำเครื่องแกง เครื่องแกงก็สิปั่นเอาโลดพี่น้อง ปั่นหอม ปั่นพริก ใส่กะปิ ใส่กระชายจักหน่อย ใส่เกลือ มาไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
สิตำเครื่องแกงส้ม อันนี้กะปิเด้อจ้า ใส่กระชายจักหน่อย ปลาพี่น้อง ปลาทอดแล้ว ปลาข่อเด้อพี่น้องเด้อ ทีแรกว่าสิไปเอาปลาดุก ไปเห็นปลาข่อก็อยากได้ปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อปลาช่อนเนาะ สิมาแกงส้มพี่น้อง แกงส้มสดฮ้อนๆ แก้หนาว ผักก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง อันนี้หัวไชเท้า ไชเท้าแบบกลมเด้อจ้า แบบมน กับผักกาด มาเตรียมเครื่องพี่น้อง เตรียมเครื่อง สิตำเครื่อง ตำเครื่อง ตำน้ำพริกแกง บักขามเปียก บักขามเปียกอยู่ไสน้อ ยังบ่ทันได้แช่อยู่ ขามเปียก แกงส้มพี่น้อง อันนี้ตำแล้วปั่นแล้วเด้อ น้ำพริกแกงส้มกับเนื้อปลา เครื่องพี่น้อง ปลาช่อนทอดแล้ว ผัก มาดูแกงส้มพี่น้อง แกงส้ม แกงส้มสดฮ้อนๆพี่น้อง มาพี่น้องมาแกงส้ม อันนี้น้ำพริกปั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นใส่กันกับเนื้อปลา จั่งว่ามันมุ่นแฮง ผ่อนไฟลง ไฟมันบ่เปิด มาพี่น้องมาแกงปลาส้มนำกัน แกงปลาส้มเพิ่นว่า แกงส้มปลาช่อนพี่น้อง อันนี้ปั่นเอาพี่น้อง พริก บ่เฮ็ดเผ็ดพี่น้อง ปั่นใส่เครื่องใส่หอม เนื้อปลาก็แกะปั่นใส่เอา นี่พี่น้องปลาข่อ ปลาข่อปลาช่อนทอดแล้ว ทอดกรอบๆแล้ว ซิมเบิ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอดีแล้ว เดี๋ยวเทื่อใส่ผักมันจางอีกจั่งสิเพิ่ม กินผักหลายๆพี่น้อง ผักหลายๆ ใส่หัวไชเท้า เดี๋ยวสิแกงผักให้มันสุกซะก่อน จั่งสิเอาปลาลงพี่น้อง ฮอดยามสิกิน จั่งสิเอาปลาลงมาแกงไว้ หม้อนี่ได้กินสามมื้อพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย แกงไว้ซะสดฮ้อนๆ มันหนาวอากาศ แกงหน่อยบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสิเอิ้นเพื่อนบ้านมาเอาอยู่ดอกจักถ้วย เดี๋ยวจั่งสิเพิ่ม ใส่ผักแล้วจั่งสิเพิ่มน้ำปลา ถ้ามันบ่นัว อันนี้ใส่แต่เกลือกับกะปิก็นัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เกลือกับกะปิ เดี๋ยวคันแม่นนั่นจั่งสิเพิ่มเกลือกับกะปิกับน้ำบักขามเปียก ส้มพอดีแล้ว เดี๋ยวถ้าใส่ผักลงไปมันสิบ่นัว จั่งสิเพิ่มน้ำปลา ผักก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะผัก แค่นี้ก็เต็มหม้อพอวอเด้อจ้า แกงส้มนี่มักผักหลายๆ พี่น้อง ผักหลายๆ กินผักกินน้ำ ปลานี่ก็สิบ่ทันได้ใส่หมดเด้อจ้า เพราะว่าหยัง ปลานี่สิบ่ทันได้ใส่หมด มื้อนี้สิกินถ้วยหนึ่งก็สิใส่สองชิ้น มื้อหน้ามาอุ่นกินอีกก็จั่งสิถิ่มเนื้อปลาลง ไปใส่สี่ชิ้นซะ สิเอิ้นหมู่มาเอานำจักถ้วย สิแบ่งหมู่นำ สิตักเอาผักนี่ไว้ให้ไอ้สีดาก่อนอยู่ คันบ่ตักก็สิตักเอาแต่ผักไว้ให้ลาว เพราะว่าปลาลาวบ่กิน ปลาก้างลาวบ่กินพี่น้อง ปลาก้างกินแต่ปลาเข็ง ปลาข่อบ่กิน ปลาอื่นบ่กินพี่น้อง กินแต่ปลาเข็งในส้น ในสิ้น ปลาเข็งในสิ้นกินอยู่ แต่ว่าปลาอย่างอื่นบ่กิน ถ้ามันมีก้าง ส่วนมากลาวก็บ่กินปลาดอก แต่ว่าลาวสิกินน้ำซุปอยู่ กินน้ำแกง กินน้ำซุป เนี่ยพี่น้อง ฟดอ้วกๆ มือหยิกโลดเด้อพี่น้องเด้อ พอบาดนี้ เนี่ยพี่น้อง แกงปลาส้มสดฮ้อนๆ สี่ตอนห้าตอนนี่ก็กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงหม้อ แกงส้มหม้อหนึ่ง จั่งไปซดเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย